เนี่ยเรื่องประทับใจกับเกี่ยวกับอาจารย์สตางค์ที่ประทับใจที่สุดเลยนะ ก็คืออาจารย์เป็นผมว่าเป็นคนเต็มที่คนเต็มตัว อาจารย์คือ คนที่รู้จักคนแล้วทำตัวเป็นคนที่ดีมาก อันที่ ประทับใจอีกอันนึงคือเรื่องวิชาการเลย อาจารย์บอกผมซึ่งตอนนั้นผมเด็กมากนะแล้วอยู่ประเทศไทยสมัย 2,500 กว่าเนี่ยฟังไม่ค่อยรู้เรื่องบอกเฮ้ยลือต้องมีฝีมือนะเว้ย ผมบอกอะไรครับก็เรียนจบปริญญาเอกมันก็ต้องเก่งพอดูไม่ใช่เหรอบอกเฮ้ยไม่ใช่จบปริญญาเอกมันไม่มีฝีมือก็มี หรือต้องทำเป็น หรือเรียนมาเนี่ยหรือรู้หรือต้องทำเป็นแล้วจะ ดูว่าสิสมัยนั้นนะบริษัท Foremost เพิ่งเข้ามาในเมืองไทยเป็นบริษัทแรกๆที่เป็นบริษัทข้ามชาติซึ่งมา จ้างนักวิทยาศาสตร์ไทยบอกหรือดูสิ Foremost มันเข้ามามันจ้างใครมันจ้างอัว พออัวทำเป็นไอ้คนจบปริญญาเอกเยอะแยะมันสอนหนังสืออย่างเดียวมันทำไม่เป็น